สวัสดีค่ะแอดมินสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะที่มอบให้กับ แอดมินนะคะขอบคุณทาง เอฟ ซี ใหม่และ เอฟ ซี เก่านะคะ ที่น่ารักทุกท่านนะคะขอบคุณ จากใจจริงนะคะ ก่อนจะไปรับฟังรับชมแนวทางนะคะเราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะ คำเตือนนะคะทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค แนวทางเป็นเพียงสูตรคำนวณนะคะ สามารถมีค่ามีหลุดได้ทุกเมื่อนะคะเด็กที่อายุต่ำกว่าสิบแปดปีนะคะ ควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะพี่น้องค่ะ แอดมินก็จะพามาสรุปนะคะแนวทาง รัฐบาลลาวพัฒนานะคะสูตรคำนวณนะคะ แอดมินก็ หนึ่งเจ็ดนะคะแอดมินเจาะไม่เข้าตารางก็ไม่มานะคะมาแต่ตัววิ่งเจ็ด หนึ่งหกเข้านะคะ แอดมินให้เด่นหกเนาะ ศูนย์ห้าหลุดนะคะเสียดายตารางก็ไม่มาเนาะ ตัวเลขน้อยมากนะคะโอกาสเข้ายากโอกาสหลุดนะคะมีเยอะนะคะเดี๋ยวเรามารับชมของวันนี้กันเลยนะคะ สำหรับสายวิ่งนะคะก็จะมี เจ็ด สอง ห้า แปด เก้า หกนะคะ แอดมินให้เด่นไปที่แปดนะคะแปดกับ เจ็ดนะคะ แปด เจ็ดนี้แอดมินจับคู่ได้นะพี่น้องเด่นด้วย แอดมินมาใส่ตรงนี้นะคะเพราะว่า แปด เจ็ดนี้ก็คือเด่นนะ จับคู่ได้นะคะ ก็จะมี แปด หนึ่ง แปด ห้า แปด สี่นะคะ สำหรับเด่นเจ็ดนะคะก็จะมี เจ็ด สอง เจ็ด ห้า เจ็ด หกนะคะ สำหรับชุดกันก็จะมีห้า สอง หก ห้า สาม หนึ่ง สี่ สอง แถมนะคะสอง เก้า สอง หกเนาะแถม กันเบิ้ลนะคะ กันเบิ้ลก็จะมีสามสาม แปดแปดนะคะห้าห้าใครชอบเบิ้ลรูดเบิ้ลไปเลยนะคะพี่น้องแอดมินคำนวณมาก็มีเบิ้ลอยู่นะ ตัวที่แอดมินชอบนะคะก็จะเป็น นี่เลยแปดเจ็ดเจ็ดแปดนะคะ ห้าสองสองห้า เจ็ดห้าห้าเจ็ด แปดหนึ่งหนึ่งแปดนะคะ แล้วก็จะเป็นสี่สองสองสี่หนึ่งสองสามสี่อีกคู่หนึ่งนะคะก็จะเป็น หกห้าห้าหกนะคะ จดไว้แคปไว้นะคะก่อนออกไปก็อย่าลืม ปลูกต้นรักปักต้นตะไคร้กับแอดมินด้วยนะคะแอดมินจะได้มีกำลังใจนะคะคำนวณแนวทางตัวเลขสวยๆงามๆมาฝากนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีจ้า